เก็บมือไว้ เท้าชิดกัน หนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกาต่อการเจริญพร ชื่อเล่นชื่อน้องเชอรีน เรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3/2 โรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในป่าแห่งหนึ่งมีกระต่ายอาศัยอยู่ ทั้งวันเขากระโดดไปมาและชื่นชมตนเองว่า ตนเองสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสัตว์ตัวอื่นๆ ฉันเป็นสัตว์ที่รวดเร็วที่สุดในป่าแห่งนี้ มีใครอยากจะแข่งกับฉันไหมล่ะ เขาสามารถวิ่งได้เร็วจริงๆ ด้วยเท้าขนาดใหญ่ของเขา สัตว์ตัวอื่นๆ ไม่ชอบการโอ้อวดของกระต่าย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ใช่แล้ว ฉันชนะอีกแล้ว ทำไมนะหรอ ก็ฉันเร็วนะสิ ในทุกที่ที่เจ้ากระต่ายไป เขาจะพูดว่า ฉันวิ่งได้เร็วมาก ไม่มีใครแซงฉันได้หรอก คำพูดของเขาเริ่มรบกวนสัตว์ตัวอื่นๆในป่า โอเค เขาอาจจะวิ่งได้เร็วที่สุดจริงๆ แต่มาพูดจาโอ้อวดแบบนี้ไม่ดีเลย จะต้องมีใครให้บทเรียนกับเขาจะได้ปรับพฤติกรรมบ้าง คำพูดเหล่านี้ในป่าไปเข้าหูเต่า เต่าเดินได้ช้ามาก เขาใช้เวลา1 วันในการไปถึงจุดหมาย แต่กระต่ายใช้เวลาแค่1 นาที เต่าหวังว่าเขาจะได้พบกับกระต่ายบ้างในช่วงนี้ เขาเดินทางไปหากระต่าย สวัสดีคุณกระต่าย ผมตามหาคุณมานานแล้ว กระต่ายถามด้วยความสงสัย และนายตามหาฉันทำไม ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในป่า นั่นคือสิ่งที่คุณคิด แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมอยากจะแข่งกับคุณ จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากัน ทันทีที่เจ้าเต่าพูดจบ เจ้ากระต่ายก็หัวเราะเสียงดังลั่น จนสัตว์ตัวอื่นๆได้ยินไปทั่วทั้งป่า อาฮ่า กับฉันเนี่ยนะฮะจะวิ่งนะฮะและแข่งวิ่งนะฮะ ล้อกันเล่นหรือเปล่านายแซงฉันไม่ได้หรอกกว่านายจะก้าวได้ ฉันก็ไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไม่แข่งเราก็ไม่รู้หรอกจริงไหม ได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันพรุ่งนี้เช้าเรามาแข่งกัน เมื่อเต่าเริ่มเดินจากไปเจ้ากระต่ายก็หัวเราะต่อ ฮ่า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  เช้าวันรุ่งขึ้น กระต่ายมาถึงสนามแข่งพร้อมถือแครอทมาด้วยในมือ มาแข่งให้จบๆไปเถอะฉันยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลย เมื่อเตรียมตัวเข้าสู่ไทยเรียบร้อยพวกเขาก็เข้าที่ ใครไปถึงเส้นสีแดงที่ปลายปากรเป็นผู้ชนะ เมื่อตัวตุ่นให้สัญญาเริ่มเจ้ากระต่ายพุ่งกลับไปราวกับลูกศรในขณะที่เจ้าเต่า เริ่มเดินไปอย่างเชื่องช้า โอ้โห กระต่ายหายไปอย่างไร้ร่องรอยสัตว์ต่างๆที่มาดูการแข่งขันก็คิดว่าเจ้าเต่าคงจะแพ้ซะแล้ว หลังจากวิ่งไปสักพักกระต่ายหยุดและมองไปข้างหลังเขาไม่เห็นอะไรเลย สภาพนี้ท่าทางเจ้าเต่าคงจะไปไม่ถึงเส้นชัยซะแล้วฉันนั่งกินแครอทให้หมดก่อนดีกว่า น้ำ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  กระต่ายกินแครอทจนเสร็จมองไปที่ถนน และเห็นเต่าเดินมาแต่ไกลๆด้วยรอยยิ้มแสยะเขายืนขึ้นและเริ่มวิ่งต่อ กระต่ายเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว ฉันมักจะง่วงหลังมื้อเช้างั้นฉันจะนั่งใต้ต้นไม้และงีบซะหน่อยดีกว่า ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในชัยชนะกระต่ายถอยหลับไป เต่ายังคงเดินต่อไปด้วยความเชื่องช้าอย่างมากแต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกันในที่สุดเขาก็มาอยู่ข้างกระต่ายเขาเห็นว่ากระต่ายกำลังนอนหลับปุ๋ย เขาจึงเดินต่อไปโดยไม่หยุดสักพักหนึ่งกระต่ายตื่นขึ้นเมื่อเขามองไปข้างหลังเขาไม่เห็นเต่าซะแล้ว มองไม่เห็นเต่าเลยสงสัยเขาคงไม่อยากแข่งแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแข่งให้จบๆไปเลยละกัน ในขณะที่เจ้ากระต่ายค่อยๆไปยังเส้นชัยอย่างช้าๆเขาเห็นอะไรเอ่ย เจ้าเต่าได้แซงเข้าไปซะแล้วอันที่จริงเจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยแล้วด้วย กระต่ายใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่พยายามวิ่งแซงเต่า แต่ทว่าเจ้าเต่าก็เข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สัตว์ที่รอที่เส้นชัยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขาโยนเต่าขึ้นไปบนอากาศด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เจ้ากระต่ายได้แต่ยืนเศร้าสร้อยอยู่ในมุม เจ้าเต่าผู้ชนะการแข่งขันเดิน <coughs> ไปหากระต่าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเสมอต้นเสมอปลายในทุกสิ่งที่ทำ การคุยโวโอ้อวดและหลงตัวเองเป็นจุดอ่อน ผมเอาชนะคุณได้ไม่ใช่เพราะว่าผมเร็วกว่า แต่เป็นเพราะว่าผมฉลาดกว่าและผมตั้งใจในสิ่งที่ทำ นายพูดถูกตั้งแต่นี้ไป ฉันจะละโอ้อวดความเร็วของฉันกับทุกคน กระต่ายได้รับบทเรียนที่ดีและรับรู้ถึงความผิดพลาดของตน หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาไม่เคยโอ้อวดและก็ไม่เคยแข่งวิ่งอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอบคุณค่ะ